ช่อง YouTube โดนระงับปิดสร้างรายได้ชั่วคราว มีวิธีแก้ไขอย่างไร สวัสดีนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงกรณีช่อง YouTube โดนปิดสร้างรายได้ชั่วคราว ข้อหาก็คือก็คือนำเนื้อหากลับมาใช้ใหม่ ก็คือคลิปเก่าที่เราเคยลงไปนั้นนะคะทุกคน เรานำกลับมาลงใหม่ อย่างเช่นว่า เออ ขี้เกียจถ่ายใหม่ ก็นำคลิปเก่านั่นแหละ มาลงใหม่ ใส่เพลงไปนิดหน่อยอย่างเงี้ย ทีนี้ระบบตรวจสอบเขาก็จะตรวจสอบโดย เอ ไอ ไม่ใช่คนค่ะ ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ เขาก็จะสุ่มตรวจเจอ ก็จะเจอข้อหานี้ นำเนื้อหาเก่านำกลับมาใช้ใหม่ วิธีแก้ก็คือให้เราลบคลิปที่เป็นเนื้อหาซ้ำที่เราวนนำมาโพสต์ใหม่อ่ะ ลบคลิปนั้นลงออกไปค่ะทุกคน แล้วก็อย่าลบหมดนะคะ เพราะว่าเวลาที่สะสมเวลาของเราอ่ะ สี่พัน ชั่วโมงใช่ไหมคะ มันก็จะลดลงไปเรื่อยๆ ถ้าเราลบคลิปเยอะ เวลาของเราก็จะไม่เพียงพอต่อการที่เราจะเปิดสร้างรายได้ใหม่ กรณีของตัวเองนี่โดนไป สามสิบ วันค่ะ สามเดือน ก็โดนไปวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ก็จะประมาณวันที่ สิบสาม เมษายนถึงจะเปิดสมัครใหม่ได้ ถ้าเวลาเราไม่ครบ เราก็จะไม่สามารถเปิดสร้างรายได้ได้เหมือนเดิม เพราะว่าฉะนั้นเวลาเราลบคลิปเสร็จ เราก็ต้องอัปโหลดคลิปใหม่ลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะทุกคน คลิปไหนที่เราคิดว่าเราซ้ำเราก็ไปลบ มันจะมีสองกรณีให้เรายื่นอุทธรณ์ แต่ทางที่ดีเราไม่ต้องยื่นอุทธรณ์ เพราะว่าเราทำผิดแล้ว ถ้ายื่นอุทธรณ์ไปบางทีก็ไม่ผ่าน ถ้า เอ ไอ ใจดีให้เราผ่านก็อาจจะได้ แต่ว่าเราก็ต้องรอค่ะทุกคน รอสามเดือนตามที่ระบบกำหนดมา บางคนก็ สิบห้า วัน บางคนก็เจอเดือนหนึ่ง แต่สำหรับตัวเองโดนไป สามสิบ วัน ก็ต้องรอวันที่ สิบสาม เมษาถึงจะเปิดสร้างรายได้ใหม่ เราก็ไปดูคลิปไหนที่เราทำซ้ำ เราก็ไปจัดการลบ แล้วเราก็อัปโหลดคลิปลงใหม่ มันจะได้เวลาจะได้เพิ่มขึ้นมาทดแทนคลิปที่เราลบไปค่ะทุกคน เพราะว่าถึงเวลา สาม เดือน เขาก็จะนับชั่วโมงใหม่ ตอนนี้สะสมได้แค่ สองพัน สองพัน ชั่วโมงเอง พอถึงอีก สาม เดือนก็ต้องสะสมให้ถึง สี่พัน ชั่วโมง ถึงจะเริ่มสมัครไอเป็น partner ใหม่ได้ค่ะทุกคน ก็ในกฎของเขาก็มีอยู่ว่าถ้าเรานำคลิปจากแหล่งอื่นมามาดัดแปลงเป็นคลิปของเรา เราก็ต้องบรรยายใส่เสียง ใส่ประสบการณ์ ใส่ความรู้ ใส่อะไรที่มันจะมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมอ่ะ ให้ได้เยอะที่สุด ใส่ สามนาทีขึ้นไป อัพโหลดให้มันได้ สิบ นาทียิ่งดีค่ะทุกคนในแต่ละคลิปที่เรานำคลิปของที่เราไม่ได้ถ่ายทำเองอ่ะ เราก็เอามาดัดแปลงให้ผู้ชมได้ประโยชน์มากที่สุด ก็คือบรรยายเสียงของเราใส่แล้วก็ใส่ลูกเล่นต่างๆ โดยที่คุณผู้ชมจะได้ประโยชน์จากคลิปนั้นๆ ถึงจะผ่านการสร้างรายได้ได้ค่ะทุกคน หมายถึงว่าคลิปนั้นเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชม คุณผู้ฟังที่เข้ามาดูคลิปของเราค่ะทุกคน ถึงจะผ่านการสร้างรายได้ ไม่อย่างนั้นพอเราลงไปแบบเราไปดูดคลิปคนอื่นมาเราก็ผิดติดลิขสิทธิ์อยู่แล้ว แต่นี่เขาบอกว่าถ้าคลิปคนอื่นเราเอามาเราเอามาดัดแปลง เพิ่มความสนุกสนาน เพิ่มบรรยายเสียงเราเองทำให้มีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมใส่ลูกเล่น ใส่ประโยชน์ใส่ไอ้คุณหรือโทษอะไรเราก็บรรยายไปว่าคลิปของเราเป็นแบบไหนแบบไหน คุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่มาดูคลิปเราได้ประโยชน์ต่อคลิปนั้นๆ ถึงจะผ่านการสร้างรายได้ค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นในการโดนปิดการสร้างรายได้ เราก็ต้องไปลบคลิปที่สุ่มเสี่ยงว่าเราทำซ้ำ กรณีเนื้อหานำกลับมาใช้ใหม่ค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาการอัปโหลดคลิปแต่ละที เราต้องถ่ายทำใหม่ทุกครั้ง แล้วก็บรรยายใส่เสียงของเรา ภาคบรรยายใส่เอฟเฟกต์อะไรต่างๆ หรือว่ายังไงก็แล้วแต่ค่ะ ให้มีประโยชน์ต่อคุณผู้ชม คุณผู้ฟัง และก็ในการอัปโหลดคลิปแต่ละทีเราต้องทำสามนาทีขึ้นไปถึงจะครบกำหนดกฎเกณฑ์ของระบบค่ะทุกคน ก็เป็นกำลังใจให้กับช่องที่โดนปิดสร้างรายได้ในขณะนี้นะคะ ตัวเองนี่ก็ทำช่องมานานเหมือนกันค่ะทุกคน แต่ก็ยังโดนระงับปิดสร้างรายได้เหมือนกัน โดยเนื้อหานำกลับมาใช้งานใหม่ เพราะว่าตัวเองก็เผลอเลอเอาไปอัปโหลดใหม่ กรณีอย่างหน้าปกก็เหมือนกันค่ะ ทำให้หลากหลายอย่าทำ อย่าขี้เกียจ หน้าปกเหมือนกัน ก็ทำทีเดียว ทีนี้ก็ไปวางวางวาง มันก็เป็นเนื้อหาซ้ำได้เหมือนกันค่ะ หน้าปก ก็อย่าทำให้มันซ้ำแนวเดิม ก็ใส่ตัวหนังสือลูกเล่นอะไรให้มันแตกต่างกันไปค่ะ ของตัวเองนี่ก็จะไปเปลี่ยนหน้าปกเหมือนกัน เพราะว่าซ้ำเยอะเหมือนกันค่ะทุกคน ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่เปิดช่อง YouTube สร้างรายได้ด้วยนะคะ กับเนื้อหาที่โดนปิดสร้างรายได้ เนื้อหานำกลับมาใช้ใหม่ เราก็ไปลบคลิปที่สุ่มเสี่ยงว่าเราลงซ้ำออกอย่าลบจนหมดช่องนะคะ เพราะว่าเวลาของเราก็จะลดก็จะหมดไปเลย เราก็ต้องไปสะสมลงคลิปใหม่สะสมเวลาใหม่ เพราะว่าคนติดตามเราได้อยู่แล้วใช่ไหม แต่ว่ายอดสะสมชั่วโมง สี่พัน ชั่วโมงที่ระบบกำหนดก็จะไม่มี เราก็ต้องไปสะสมเวลาใหม่ถึงจะสมัครสร้างรายได้ได้ค่ะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับมือใหม่ สร้างรายได้กับช่องที่โดนปิดสร้างรายได้นะคะ รีบไปลบคลิปที่สุ่มเสี่ยงแล้วก็ทำคลิปอัปโหลดขึ้นมาใหม่ ทดแทนคลิปเก่าที่เราลบนะคะ เพราะว่าเราจะได้สะสมเวลาให้เท่าเดิมค่ะ ยังไงฝากเป็นกำลังใจ กดแชร์ กดไลค์ หรือว่ากด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับฟังค่ะ